หลักก็ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็กลับด้านกลับด้านถึงมันกรอบๆค่ะ
ค่ะ เมนูนี้น้องพิงจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
กับเนยหรือไม่มีเนย
ถ้าเราไม่มีข้อผิดพลาด แต่วันนี้เราผิดพลาดก็หักคะแนนเราก็ได้หักคะแนนแม่ก็ได้
ได้แล้วก็ใส่เอ่อนูเทลล่าเยอะๆแล้วก็ยืดแบบนั้นได้ห้าเลยห้าจากห้า
เดี๋ยวเราลองทำพรุ่งนี้ไม่เหลืออีกหนึ่งแผ่น
อือฮึ
เอาหนูเอาอะไรใส่
แต่ว่าไปซื้อแผ่น
เพราะว่า เรา เราอะไรนะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เนยเราซื้อมา ประมาณค่ะ วันนี้เราขอตัวลาลาตัว
ตัวลา ลาตัว
อ้าวตัวลา ไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมเมื่อกี้เราไลฟ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครัววุ่นวาย by น้องเวียงพิง ตอนนี้ไม่ค่อยมีบ่อยแล้วนานๆไลฟ์ครั้งหนึ่ง
ใช่นานๆครั้ง
แล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มอบดาวให้น้องเวียงพิงรัวๆเลย
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมไลฟ์แล้วก็ มอบไลค์แชร์แล้วก็มอบหัวใจให้เราด้วยนะคะ ครัววุ่นวายวันนี้หนูทำอะไรเหลือเยอะเลย ไม่อร่อยเหรอคะ
ทำเฟรนช์ทอสอร่อยอะค่ะแต่เรา
เป็นชด
มีเนยอันนั้นแล้วมันได้รสชาตินั้นแล้วหนูคิดว่าเนยมันเสียค่ะ
ใช่ เพราะว่า เรา เราอะไรนะคะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย เนยเราซื้อมา ประมาณหนึ่งเดือนแล้วเนาะ
หลาย
แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นแม่แมวก็ไม่รู้ เอาเนยนั้นมาทอด แต่เราเปลี่ยนใจทัน ก็คือจุ่มไปนิดหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันก็ได้รสชาติอยู่จ้ะ
แล้วก็ รสชาติเนยใช่ไหม
นิดนึงจ้ะ
เนยเนยบูดหรือเปล่ารสชาติเนย ไม่เป็นไร แต่ก็อร่อยใช่ไหม เมื่อกี้หนูกินข้าวเยอะสองจานเลยตอนบ่าย
ค่ะ
ก็เลยกินไม่เยอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไหนลองชิมให้ท่านผู้ชมดูซิว่าชิมตอนที่มัน ไม่ร้อนนะอร่อยไหม
ค่ะ
ยังได้กลิ่นเนยอยู่ไหม หรือว่าไม่ได้แล้ว
ไม่ค่อยได้แล้วค่ะ
ค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูของว่างนะคะ
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
ของว่างหรือว่าอาหารเช้าได้ไหม
ค่ะ
อาหารเช้าก็ได้ ทำง่ายนิดเดียวเอาน้องพิงบอก ขั้นตอนบอกอ่า วัตถุดิบก่อนมีอะไรบ้างคะ
ชอบนะคะดื่มน้ำค่ะ
ดื่มน้ำก่อน <laughs> สำลักเหรอ
แต่ว่าเราต้องใช้ขนมปังทุบๆแบบนี้แล้วก็หมุนๆให้มันแบนๆหลังจากนั้นเอานูเทลล่า
ขนมปัง ค่ะ
ในไทยมีไหม
มีค่ะ มีขายด้วย
นูเทลล่าแอมใส่นูเทลล่าจากอิตาลีรู้ไหม
หรือว่าช็อกโกแลตก็ได้ ใช่ ผลิตจากอิตาลี
แล้วก็เอาใส่แล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ใส่ไข่ชุบไข่นิดนึงนะคะ
เสร็จแล้ว ไปชุบไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เอาเนยที่ไม่บูด
<laughs> เนยที่ไม่บูด
แอมไปใส่ในกระทะ
ค่ะ
หรือว่าใช้ซอนบุนอือก็ได้อะค่ะ
ใช้น้ำมันอะไรก็ได้ใช่ไหมคะน้ำมันพืชก็ได้ใช่ไหม
น้ำมันพืช
ถ้าไม่มีเนย
แล้วก็หลักก็ใส่เข้าไปในนี้แล้วก็กลับด้านกลับด้านถึงมันกรอบๆค่ะ
ค่ะ เมนูนี้น้องพิงจะให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
กับเนยหรือไม่มีเนย
ถ้าเราไม่มีข้อผิดพลาด แต่วันนี้เราผิดพลาดก็หักคะแนนเราก็ได้ หักคะแนนแม่ก็ได้
หักคะแนนแม่
<laughs> ค่ะ
ได้ สอง
ได้สอง
แต่ถ้าถ้ามันธรรมดาแล้วก็ใส่เอ่อนูเทลล่าเยอะๆแล้วก็ยืดแบบนั้นได้ห้าเลยห้าจากห้า
เดี๋ยวเราลองทำพรุ่งนี้ไม่เหลืออีกหนึ่งแผ่น
อือฮึ
เอาหนูเอาอะไรใส่
แล้วว่าไปซื้อแผ่น
ซื้ออะไรคะขนมปังใช่ไหมคะ
ซื้อแผ่นอีก ค่ะ
ขนมปังภาษา
แต่ไปซื้อตอนนี้ได้
<laughs> ขนมปังขนมปังอันนั้นนะคะขนมปังคล้ายๆฟาร์มเฮาส์ภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไรนะ Toast ใช่ไหมคะ
โทษโพสใช่ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า bread ใช่ไหมค่ะ
bread ใช่
ใช่ค่ะ แล้วก็เอาไส้กรอกหรือว่าอะไรใส่ข้างในก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นแยมหรือว่าอะไรก็ได้ หรือว่าไม่ใส่อะไรก็อร่อย
แต่พิงชอบใส่นูเทลล่า
นูเทลล่าพิงชอบทานนูเทลล่ามากเลย เราได้ค่าโฆษณานูเทลล่าไหมเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคค่ะ เมนูวันนี้เราก็ มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็วันหลังก็จะไลฟ์ไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอากาศก็จะอบอุ่นขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ไม่ค่อยมีหิมะละ
ใช่ค่ะ
เราอาจจะไลฟ์ข้างนอกก็ได้นะคะ ข้างนอก ท่านผู้ชมก็เขียนมานะคะว่าอยากจะให้น้องพิงกับแม่แมวไลฟ์เรื่องอะไรนะคะค่ะ วันนี้เราขอตัวลา
ตัวลา ลาตัว
ลาตัว <laughs> อ้าวตัวลา ไปก่อนนะคะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้านะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน
มีความสุข
รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เราสองคนแม่ลูกก็รักษาสุขภาพเช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอส่งความสุขจาก ครัววุ่นวายในเยอรมัน <laughs> ไปให้ทุกท่านทั่วโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย